นิวยอร์กประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการติดตั้งฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งแห่งแรกครับผม โดยฟาร์มนี้ครับใช้ชื่อว่า South Fork Wind ครับผม เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือกันของ Ørsted ครับบริษัทด้านพลังงานจากเดนมาร์กแล้วก็ Eversource ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในบอสตันนี้เองครับ โดยทำการติดตั้งกังหันลม SG 11-200 DD Siemens Gamesa ครับผมจำนวนทั้งสิ้น 12 ตัวด้วยเรือ Aeolus ของบริษัท Van Oord ครับในบริเวณนอกชายฝั่งของนิวยอร์กครับผมซึ่งก็จะทำหน้าที่ยกแล้วก็วางส่วนประกอบต่างๆเอาไว้บนฐานครับผมโดยฐานแรกก็ได้ติดตั้งไปแล้วครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับโครงการนี้ครับมีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมอยู่ที่ 130 เมกะวัตต์ครับโดยจะส่งมอบพลังงานสะอาดให้แก่ครัวเรือนครับที่อยู่ในส่วนของลองไอแลนด์ได้มากถึง 70,000 ครัวเรือนครับผมอีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 6 ล้านตันครับตลอดระยะเวลา 25 ปี ก็เรียกได้ว่าหากสร้างสำเร็จครับก็จะเป็นฟาร์มกังหันลมเพื่อการให้บริการด้านสาธารณูปโภคแห่งแรกของน่านน้ำสหพันธรัฐของสหรัฐอเมริกาครับ นอกจากผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในการบริโภคและอุปโภคแล้วนะครับโครงการดังกล่าวยังช่วยสร้างงานแล้วก็กระจายรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นด้วยครับทั้งยังช่วยในการสนับสนุนท่าเรือทั้ง 3 แห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่มีส่วนช่วยในการพัฒนา supply chain ภายในประเทศสำหรับการพัฒนาเรื่องของพลังงานลมนอกชายฝั่งครับทั้งนี้หน่วยงานวิจัยและพัฒนาพลังงานแห่งรัฐนิวยอร์กครับซึ่งเป็นหน่วยงานด้านพลังงานของนิวยอร์กเนี่ยได้คาดการณ์ว่าจะติดตั้งกังหันทั้ง 12 ตัวให้แล้วเสร็จให้ได้ภายในสิ้นปี 2566 นะครับปีนี้เองหรืออย่างมากก็คือไม่เกินช่วงต้นปีหน้าครับ ฟาร์ม South Fork Wind นี้ครับเป็นหนึ่งในเป้าหมายในการพัฒนาพลังงานลมนอกชายฝั่งขนาด 9 กิกะวัตต์ให้ได้ภายในปี 2578 ครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนเป้าหมายของทางการรัฐนะครับในการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สะอาดทั้ง 100% ให้ได้ภายในปี 2583 ครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีก 4 โครงการครับที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับได้แก่โครงการ Beacon Wind โครงการ Empire Wind 1 Empire Wind 2 แล้วก็โครงการ Sunrise Wind นะครับซึ่งก็จะมีกำลังการผลิตรวมกันถึง 4 กิกะวัตต์เลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับเป้าหมายดังกล่าวครับก็ยังมีความท้าทายบางอย่างรออยู่นะครับอาทิเช่นทางผู้ว่าการเคที่โฮชอลนะครับซึ่งเธอก็ใช้สิทธิ์วีโต้ยับยั้งร่างกฎหมายที่จะอำนวยความสะดวกในการวางแผนการส่งพลังงานแล้วก็ยังคงมีการคัดค้านโดยกลุ่มนักสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงผู้อยู่อาศัยบางกลุ่มนะครับที่ก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้พื้นที่สวนสาธารณะลองบีชในการจัดส่งพลังงานของโครงการ Empire Wind 2 ครับผมก็ ทุกอย่างมี 2 ด้านนะครับก็ต้องดูว่าทางอเมริกาทางนิวยอร์กเนี่ยจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไร อย่างไรก็ตามครับ พลังงานสะอาดเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
12 ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี IT และ OT ที่งาน Automation Summit 12 ธันวาคม 2566 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part 1 Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part 2 Smart Management for Smart Manufacturing 2024. Part 3 Landscape of Smart IT and OT เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ www.automation-expo.asia หรือ Hotline 0822264787